ลมแบบนี้นะคะเพื่อนๆคะเราก็มาเก็บหางพลูด่างกันนะคะ
ค่ะ วงกลมแบบนี้นะคะ วงกลมแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ
ให้เป็นรูปดอกไม้วง
เราก็
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้พามาเก็บหางยาวๆของพลูด่างกันต่อเลยนะคะนี้ที่เราทำเป็นรูปวงกลมไว้นะคะ วงกลมเป็นรูปดอกไม้สามกีบแบบนี้นะคะสามกีบนี้ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งกีบตอนนี้หางเขายาวๆหางเขายาวๆออกมาแล้วนะคะ ยาวๆออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บหางกันต่อเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะหางยาวๆแบบนี้นะคะเราก็เก็บม้วนเข้าตามรูปโครงลวดที่เราทำเป็นโครงไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาหางเขาวนแบบนี้เลยนะคะ วนเข้ากับโครงลวดแบบนี้นะคะ แล้วเราจะใช้คลิปล็อกก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ลวดก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาเดินได้นะคะเขาเดินติดเราก็สามารถตัดคลิปล็อกตรงนี้ออกได้เลยนะคะ เราก็สามารถตัดคลิปล็อกออกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มัดเป็นลักษณะแบบนี้ไว้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเก็บหางไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเป็นพุ่มสวยๆเลยละค่ะเขาก็จะเป็นพุ่มสวยๆให้เรา อันนี้เป็นรูป วงกลมสามวงนะคะ ที่เป็นรูปดอกไม้ เราใช้ลวดแขวนนะคะ ใช้ลวดแขวน แล้วก็เก็บหางอีกด้านหนึ่งนะคะ เก็บหางอีกด้านหนึ่งของต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เก็บหางอีกอันนึงเลยนะคะ ที่หางยาวๆออกมาแบบนี้นะคะ เก็บเข้าวงกลมนะคะ เก็บเข้าวงกลมแบบนี้ค่ะ เป็นวงแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ลวดเส้นเล็กหรือไม่ก็คลิปล็อกได้เลยนะคะ อันนี้เราใช้คลิปล็อกแบบนี้นะคะพลาสติกคลิปล็อกแบบนี้ก็สามารถได้ทำได้นะคะ ก็สามารถล็อกเขาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวพอเขาเดินดีนะคะ เราก็สามารถเอาเขาออกได้ค่ะ เอาคลิปล็อกตัดคลิปล็อกออกได้เลยนะคะ เราก็ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ใช้แบบเบาๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อยึดอยู่กับลวดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ วงหางของพลูด่างนะคะ วงหางของพลูด่าง แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะสวยน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะได้นะคะพลูด่างที่เป็นรูปดอกไม้ แบบนี้นะคะสามกีบแบบนี้นะคะ สวยๆน่ารักเลยค่ะหางเขาก็จะไม่ยาวเกะกะที่อื่นนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ